คิตตันช็อปร้านบริการกดผล game pass และเติมเพชรแบบ All Star และมีบริการเติม Robux แบบ VIP rate 6
และก็เติมแบบ ID Pass
คนที่คิดไปไกลสุดท้ายก็ต้องเติมน้ำมัน อะไรวะนี่ไม่เกี่ยวนี่หว่า เน้นตอบไวตอบจริงและตอบชัวร์ให้บริการรวดเร็วทันใจ มีทั้งแบบเว็บและแบบเพจสามารถไปใช้บริการกันได้
ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ จุ๊บ ก็หลังจากที่พี่ได้ลงคลิปผลดื่มล่าค่าหัวไปนะครับ ก็มี FC จำนวนหนึ่งขอให้พี่เนี่ยเล่นผลเตาเผาเว้ยซึ่งผลเตาเผานะครับมันเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาใหม่เลยก็คือผลกิโลนั่นแหละไอวีนซึ่งผลกิโลนะครับเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะดูหน้ากูนะ ไก่มันเป็นผลไก่เว้ยผลแบบลูกกระจอกอะคือผลไม่โหดอะซึ่งพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องคนต้องแบบต้องชอบให้พี่เล่นผลโง่ๆนะครับซึ่งผลดีๆก็ไม่อยากให้เล่นนะพี่งงมากเลยอะผลดีๆอย่างเช่นมังกรบิ๊กมัมไฟ สั่นพิษอะไรเงี้ยไม่อยากให้เล่นไอ้เหี้ยอยากเล่นผลกากๆเพื่อ แน่นอนครับว่าในวันนี้พี่จะมาทำตามคำขอ FC เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์ใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนก็ฝากกดยกเลิกกระดิ่งและกดกระดิ่งอีกรอบทีนะครับจู้แน่นอนครับว่าใครที่ทำแล้วเนี่ยก็จะมาทันเม้นหนึ่งนะครับส่วนใครที่ไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนี่ยแน่นอนว่ามาไม่ทันเม้นหนึ่งแน่นอนนะครับขนาดกูเจ้าของช่องเองยังไม่เด่นเม้นหนึ่งเลยครับน่าเศร้าจริงๆช่างมันละกันตัดเรื่องนั้นไปเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่นผลกิโลนะครับซึ่งพี่ได้ไปฝึกเล่นมาแล้วไม่ใช่หรอกจริงๆอ่ะกูตอแหลไอ้เหี้ยเพราะแน่นอนครับว่าถ้าเราออกไปตอนนี้เนี่ยคืออุ้ยเหี้ยค่าหัวกู 30M กูกลัวลดว่ะไปเปลี่ยนเป็นมารีนดีกว่าเพราะเราเล่นผลที่มันไม่โหดไงมันมีสิทธิ์เสี่ยงเลยนะครับที่เราจะตกเหลือ 29M เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นกูเปลี่ยนเป็นฝั่งมารีนดีกว่าดาบที่พี่เล่นในวันนี้นะครับก็เป็นดาบคู่หูนะพี่เอามาลองเล่นดูจริงๆเล่นกับโพแหละดีสุดพี่เล่นกับโพดีกว่ามาเนี่ยอุ้ย ไอ้เหี้ยถ้ากูเอาไปเจอแล้วกูเจอผลมังกรนะกูแตกจะเหลืออะไรล่ะไอเวผลเตาเผากับเจอมังกรมันก็เรียบร้อยอะมาเริ่มเลยเราจะท้า1-1นะครับแน่นอนว่าเราจะ1-1กับไก่พอนะครับถ้า1-1กับคนโหดเนี่ยคือกูเละแน่นอนครับไอ้เหี้ยมันเอามังกรมาเล่นกับกูมันเกินไปไหมโอ้มึงตลกเหรอมึงแหกตาดูกูเล่นผลอะไรมึงมาท้ากู1-1เนี่ยไอ้เวนเฮ้ยไอ้เหี้ยมังกร2ตัวเลยเกินไปดูดิพี่ใหญ่เซิร์ฟดีกว่าเจอมังกร2ตัวกูจะสู้ได้ไงวะใช่ไหมใหญ่ครับไอ้เหี้ยอยู่ไปก็แตกอย่างเดียวละค่าหัวไปแต่รถกับรถอ่ะบัดซบจริงๆ คือพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอามังกรมาเล่นกับผลโอ้โหผลกากๆอย่างนี้ไอ้เหี้ยกูพูดตรงๆนะกูไม่ต้องเอาผลมังกรก็ได้กูเอาผลอื่นมาฆ่าก็ตายไปไอ้เหี้ยมึงเอาผลมังกรมาสู้กับกูเนี่ยมึงบ้าไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้ กูจะเชือดมึงก่อนเลยมึงไม่ผิดหรอกแต่กูหมั่นไส้ มาไงวัยรุ่น วัยรุ่น ยังไงครับ มี skill ไหนกูใช้ได้บ้างเนี่ยฮะถามจริงเถอะ นี่แน่ นี่แน่เอาเหรอเฮ้ยมันจะมาปะวะ มาเหรอมาทำไมให้ไอ้บ้านนามาทำไม เฮ้ยมันทำให้ลอยขึ้น มึงตายได้ไงอ่ะให้มันตายได้ไงทุกคนพี่ไม่รู้เลยนะว่ามันตายได้ไงเมื่อกี้นี้พี่ไม่รู้เอ้ยอันนี้ไม่รู้จริงนะเว้ยสาระคือมันตายได้ไงวะสงสัยตอนไอ้เหี้ย 30M ถ้าเมื่อกี้มันส่วนกูนะกูแตกเลยนะเว้ยแตกแล้วกูเหลือ29เลยนะมันเกินไปเปลี่ยนฝั่งดิครับรอเลยล่ะแอม1-1ไหมจ๊ะน้องสาวเฮ้ยมันออกไปไฟแล้วว่ะพี่กำลังจะท้า1-1มันออกไปเปิดฮาคิใส่พี่ละกูเปิดเลยละกัน เฮ้ยลืมไปว่า skill มันนี่นี่หว่า skill มันไม่ได้เล็ง skill มันไม่ได้เล็งแล้ว skill นี้คืออะไรอะไอแรงโน้มถ่วง เรียบร้อยครับดักหน้าไปหนึ่งทีหัวแตกไอ้แล้วกูตบไก่เหรอเมื่อกี้นี่ตัวมันเป็นไก่เว้ยคือพี่ตบไก่แล้วกูตบไก่ FC ไม่บอกพี่เกินไป หุ้ยเซิร์ฟนี้เราเจอคน 30M ประมาณ1คนนะครับแล้วก็28 1คนคือ 20M บวกอะเซิร์ฟเนี้ยเอาง่ายๆคือไม่มีไก่แล้วอะคือเจอแต่คนโหดอะว่างั้นเถอะมันอยู่ไหนกันวะ ก่อนนี้ไม่ใช่มันอยู่ไหนอ๋อใช่ทุกคนมันบวกกันอยู่เว้ยถ้ากูไปท้าหนึ่งหนึ่งเขาได้ไหมกูเอาผลกิโลไปตบเขานี่เทิงไรเฮียตลกเหรอนี่ไงมันมีคนนี้อยู่กำลังฝึกอยู่เราหนึ่งหนึ่งกับคนนี้ก็ได้เนี่ยเราขอหนึ่งหนึ่งกับคนนี้ก็ได้เนี่ยมันฝึกกับบอทอยู่มาดิเพื่อนหนึ่งหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งหรือเปล่ามาดิกูไม่ได้กลัวมึงหรอกครับมึงจะเจอผลกิโลตบหรือเปล่าวันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับทุกคนรู้สึกว่าเขาน่าจะเล่น combo ซุยๆกูลุ้นก่อน ว่าละ เอาเหรอ มาสิ มาดิเฮ้ยเชี่ยโดนได้ไงอ่ะโอ้โหจุกกูเกือบตาย ถ้าพี่ตายนี่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับทุกคนถ้ามันถึกจังวะไอ้เหี้ย นี่ไงไอ้เหี้ยเอาดิ ฟึบกูเจอตึงละ กูว่ากูคิดผิดว่ะบวกกับไอเวนตะไลนี่ทุกคนแต่ถ้าเอาซุยๆมาแล้วน่าจะสู้ได้นะครับ อุ้ยเหี้ยอะไรอะบอทเหรอบอทยังช่วยมึงอะคิดเอาดิชะตากรรมแม่งฟ้าแม่งยังรังแกพี่อะน้องก็คิดเอาดิขนาดบอทยังช่วยมันอะเอาดิไอเวน เอ้าทำไมไปใส่บอทอย่างนั้นอะคุณ บอททำอะไรให้เบอร์ อะไรอะไร ว่ากูตายเว้ยเฮียบวกกับโอ้ยชิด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  ไม่เห็นที่กูจะตายใช้ skill มั่วเลยนะพ่อหนุ่ม กูแตกเลยไอ้เหี้ยกูไม่ดาวผลกิโลไปบวกกับ 30M เลยกูไปยาวอ่ะชิบหายเลย <laughs> เสียใจว่ะดูดิมันตอบว่าเอาคืนไหมไอ้เหี้ยมึงหยาบกูจังวะตอบเจ็บๆแม่งเลยภูมิใจก็ไป <laughs> ไอ้กูย้ายเซิร์ฟเลยเวลาแกกูจริงๆกูเสอะไปบวกกับมันเองแหละไอ้เหี้ย <laughs> กูขอคืนนะ ขอเอามาลินคืนเออสวยเออนิสัยดีว่ะไอ้เหี้ยนิสัยดีจัดอ่ะแต่ไม่ดีหรอกมึงโหดเหี้ยมกับกูเกินนี่ยังมึงเห็นกูเล่นกิโลอ่ะแทนที่มึงจะอ่อนให้กูเว้ยเหี้ยไม่ใช่เอาจริงอย่างนั้นไอ้เหี้ย combo กูเป็นลูกไก่เลย combo กูเป็นลูกเจี๊ยบเลยเห็นกูเล่นผลกิโลเท่ๆไอ้เลว มึงนี่มึง ไอ้ชั่วระยำตำบอล กูต้องฆ่ามึงอีกกี่ศพกูถึงจะ 30M กูถามจริงเถอะตายทีนี่เสียเป็นหมื่นเห็นไหมพี่ต้องไข่ทั้ง3ตัวถึงจะได้อะไม่กูเสียใจว่าจะทำแบบนี้กับกูอะ ไอ้ไก่ฆ่ามึงซะตายซะไอ้นรก สวยกูก็ไม่ได้คืนอยู่ดีแหละแต่ก็ขอบคุณครับมึงเห็นกูเล่นหลุดกิโลอ่ะมึงเจ้ากู แม่พ่อมึงตาย ไอ้ไก่กูหาเซิร์ฟที่แบบว่าเราต้องหาเซิร์ฟที่แบบไม่มีคนใจร้ายแบบนี้นะครับคนที่แบบใจดีบวกกับเราแบบนุ่มนวลอะไรอย่างงี้แบบไม่ฆ่ากูแบบเฉียบพลันเหมือนไอเวนนี่ มึงนี่มันชั่วช้าสามัญจริงๆทุยกูยังไม่ขิดนะกูก็ยังจะเอา 30M มาเล่นอีกนะเอาละพี่จะเปลี่ยนเป็นฝั่งมารินแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราตายเนี่ยมันจะได้เสียไม่เยอะเว้ย
แล้วก็ได้เวลาล่าต่อละ
นี่ไงมันบวกกันตรงนี้ได้เวลาเซิงไอ้เหี้ยได้เวลาเซิงเราจะตุ๋ยไอ้ตัวที่แบบว่าใกล้ตายแล้วกันนะครับหรือแบบเลือดน้อยๆอะไรอย่างงี้เฮ้ย มึงนี่แหละ กูใส่เลยมานี่ มานี่มึงไปไหนล่ะไอ้มันบอกว่า มา มึงพิมพ์เหี้ยอะไรไม่รู้กูฟังไม่รู้เรื่อง เจอผลกิโลไปสิ เฮ้ยอย่าหนีนะไอ้เหี้ยผลนี่ผลกิโลนะเว้ยมึงจะใจป๊อตกันไปละ สิบหายแล้วกู ใจปั๊มหน่อยละกัน เข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ ไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวมึงมาวิ่งวนเพื่ออะไรอ่ะ เข้ามาใกล้ๆดิเฮ้ย มึงจะรอให้เลือดเต็มยังไงมึงค่อยเข้าไอ้เอ๋ย โอ้ยแรงเวอร์แรงเวอร์มานี่โอ้ดูดิไอ้เหี้ยนี่กูเล่นผลกิโลนะเว้ยกูไม่ได้เล่นผลมังกรผลโกงๆเลยนะ มึงปัญญาอ่อนเกิน ทุกคนดูแม่งดิ มึงจะหนีเพื่ออะไรอ่ะไอ้โง่ เฮ้ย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 กูติดบั๊ก เย็ดเข้ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะเอาเท่เฉย แต่เท่จริงเมื่อกี้เท่จริง ติดบั๊กยังไงให้เท่ กูเริ่มจะศูนย์ละนี่กูเริ่มจะศูนย์ละไอ้เหี้ย มึงก็เกิน มึงยังไง มึงยังไง มึงจะยังไงกับกูไอ้เอ๋อฮะไอ้ควายแม่งล่อกูเป็นชั่วโมงแล้วกู easy ใส่แม่งเลยแล้วกันค่าหาไม่ใช่ไม่เป็น easy นะครับพี่ซี่เฉยๆอ่ะย้ายเซิร์ฟครับไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้ไม่เจอแต่คนหนีอ่ะเหี้ยเซิร์ฟเลือนๆกูนี่เลือนอยู่คนเดียว พี่คิดว่าพี่น่าจะเจออีกตัวหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้เรามาดูว่าผลกิโลสุดตึงของพี่ จะฆ่าเขาได้หรือเปล่าจากที่กูโดนตบมา 2-3 เซิร์ฟแหละไอเวนดึกๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครเล่น ฮะ กูเจออีกแล้วเหรอกูเจอมึงอีกแล้วเหรอ ฮะ อีกแล้วเหรอ กิโลตบโปอ่ะเคยได้ยินไหมน้องๆกิโลตบโปครับ อ้าวกูนึกว่าจะมีดำกิโลตบโปเลยละกัน ตบโปแตกมาเดี๋ยวมาดูว่ามันจะตบโปได้แรงจริงหรือเปล่านะครับณจุดนี้ นี่ไอ้เหี้ย damage อยู่ไหนวะกูถามจริง damage ตบโปอยู่ไหนเรียบร้อยโปตายอย่าเก่งกับ sankung คนพี่อะตบโปมานักต่อนักแล้วเข้าใจปะมึงยังมาอีกเหรอมึงนี่มันหน้าด้านแท้โปหน้าด้านวะนี่ว่าไงสาวน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงตลกผลประตูจะเจอกับผล กิโลมึงบ้าไปแล้ว ดูมันจะพิมพ์ว่าอะไรนะครับทุกคน1 1ไหมกูท้าเองเลยแล้วกันมา มึงต้องเป็นคนยังไงเนี่ยมึงให้ผลกิโลท้าผลประตู1-1นี่ มึงต้องเป็นคนดีแค่ไหนนี่ดีเลิศประเสริฐศรีจริงๆสรุปมึงไม่1-1ใช่ไหมโอเคเสียเวลานะครับวันนี้ที่เราไปคำตอบของทุยกูพูดภาษาเฮียแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้ว่าใส่คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามึงอย่ามาใกล้กูไอ้เฮียกูท้า1-1แล้วไม่ทำและไม่เล่นยิงจริงๆกูเจอแต่ FC ยิงๆไอชิบหายไปละ
แค่เพียงสบตาเธอ ทำฉันละลายไปทุกทีแค่อย่าทำจ้องมอง เพราะมันจะทนไม่ไหวรู้บ้างไหมเธอ วันนั้นน่ะ ก็น้องเขามองมาไม่ได้ตั้งใจให้มองตาและเสียอาการทุกครั้งกราฟิกไล่ไกลโดนหยุดเวลา ต้องให้ฉันนี้ให้สักกี่ครั้งเพื่อนบอก